ลาลาลาสวัสดียังมันแม่แม่ อีมืออีมือ อะไรก็ อ้าวใหญ่ปะทะเล็ก จัดหน่อย <coughs> โอ้โหมีเบ่งกล้ามซู มีงาหมี เดี๋ยวกูต่อย โอ้โหมียกอันอะไรวะ ยกดัมมี่ <laughs> ดัมมี่กระเป๋าเอ้ยกูก็ได้ยี่หว่าดัมมี่อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันยกเราก็ยกอยู่วะเออ เอ้ยจับดีดีเออ มึงมามึงเจอกันหน่อย เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ หมัดขวานี่ให้กระทั่นขั้นเดียวเลย ไม่อย่าบอกนะใช้อาวุธได้นะเอาเหรอ เฮ้ยได้ดีกว่ามึงตายหารอบนี้กูเอาแม่งฟาดอย่างเดียวเอาดิ เออเอามึงทีมทำไม โอ้ ว้ายกดไม่ได้ดอกเอ้ากดได้เฉยอะไรวะเดี๋ยว เอ้า กูขออีกรอบนะ ไอ้สัตว์กู พ่อมึงตายเฮีย เดี๋ยวเราคอยรอบอีกรอบมันเร็วไปมันเร็วไปเฮ้ยนี่ตรงอย่างนี้ตรงอย่างนี้เออ ไอ้เฮียแม่ง1 <laughs> นาทีเลย อะไรวะกูแพ้อะคืออะไร มันฟาดหนักขนาดนี้เดี๋ยววะ หลุดไปติดเลยหลุด ดินไม่หลุดเลยเออ ควายอะไรวะ ไม่มันต้องไม่เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยอัศวินมาใครเอาดิมึง อัศวินมาใครไอ้เหี้ยล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเร็วหน่อยสิปะโท คำมาลาชิมาคามาลาลา ชิมาคามาลาลานี่เพลงดาบ เพลงดาบไซเบอร์ ไซเบอร์เอ้ยอ่ะ นี่โอ้โห กดเลย วาด ชิวเอาเฮ้ยเอ้ากูไม่ได้อะไรวะ จับไอเดดคลัส ที่มาเขาว่าเดดคลัสโอ้ยเลอะเทอะเลอะเทอะพูดที่อะไรไม่รู้ หลายหม้อหลายบ้าผมอะ อีเฮ้ยตายหาไหมวาด ชิวอะไรวะ คาซิเคโอ ที่มาจากสีคาเบอร์เทล <laughs> เลอะเทอะเฮีย จบคลิปแค่นี้แหละ อ๋อ นี่อัศวินมาใคร เยี่ย ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย ครับผม